อันนี้ก็จะเป็นซอยเข้าบ้านนะคะทุกคน นะ ตอนนี้ก็คือเริ่มจะเป็นในเมืองแล้วล่ะ อันนี้ก็บ้านป้าบ้านลุงบ้านญาติกันทั้งนั้นเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบ้านแม่เพชรนะคะ เนี่ยนะคะ หลังนี้ ก็จะมีแต่รถนะ เพราะว่าน้องชายเปิดร้านซ่อมรถนะทุกคน ก็จะมีแบบรถมาซ่อมเยอะมาก แล้วก็เอ่องานก็เยอะนะทุกคน แต่เขาไม่อยู่หรอกนะ ชีวิตบ้านนอกอะนะ เขาไปไร่ไปนาไปสวนเขาจะซ่อมไม่ได้ทั้งวันอะ ซ่อมแต่ช่วงเช้า นะคะ อันนี้ก็จะบรรยากาศ อันนี้บ้านเกิดเลยนะ อืม อันนี้คุณพ่อ คุณตา คุณพ่อ ฮะ เออ ต้นมะรุม ต้นมะรุมนะด้วยทุกคน มี นี่ลูกดิบก็เอาไปแกงได้ อันนี้นี่เอาเมล็ดพันธุ์มัน เอาแกตัดต้นติ้วออกเหรอ โอ้ แกเอาเอา พ่อเอา ไอ้นี่ต้นติ้วออกนี่ไง มันมีต้นติ้วเนี่ย เนี่ยตอติ้วเนี่ย แกตัดออก อืม ที่จริงมันใส่แกงได้นะเนี่ย แกตัดออกแล้วแกก็ อะไรอ่ะ ปลูกเหลืองอุไร นี่มีชานม มีชานมด้วย มีชานมด้วยนะคะ ชานมกระต่ายน่ารัก มีน้ำกินไหมชานม ฮัลโหล ฮัลโหลชานม ฮัลโหลชานม ตัวใหญ่เลยทุกคน น่ารักนะคะ กระต่ายน้องสาว จะมาให้แม่เพชรเลี้ยง แม่เพชรไม่เลี้ยงนะ ไม่มีพื้นที่สงสารมัน มันต้องอยู่ในพื้นที่ที่มันแบบกว้างๆใหญ่ๆ บ้านแม่เพชรแคบ ชานม ชานม ชานมนะ อันนี้ ก็เลยว่าจะให้ให้คุณตาเลี้ยงอยู่นี่ อยู่บ้านนอกเนี่ย เพราะว่าน้องสาวอยู่อุบลไงทุกคน พื้นที่มันก็ไม่ได้กว้างไง โอเค แค่นี้นะคะทุกคน